สวัสดีครับ พบกับผมเช่นเคยครับ เอกบริษัทพักอินเตอร์ซัพพลายนะครับผมวันนี้เราจะพาทุกคนมาดูแปลงอ้อยที่เราทำการผ่ากอฝังปุ๋ยกลางร่องไว้ครับ แปลงนี้เป็นแปลง demo ทดลองของโรงงานน้ำตาลนะครับ อันนี้เรามาทำการผ่ากอฝังปุ๋ยไว้วันที่ ยี่สิบห้า เมษายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้วันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เราจะมาดูความแตกต่างนะครับ ระหว่างวันที่เรามาฝังปุ๋ยกับอ้อยณปัจจุบันนะครับ ที่ผ่านมาแล้วเนี่ยประมาณ ยี่สิบ วันนะครับ จะมีสภาพความแตกต่างขนาดไหน เดี๋ยวผมขึ้นภาพคู่ให้ดูเลยนะครับ ระหว่างแปลงวันนั้นกับวันนี้มีความสวยสดงดงามต่างกันแน่นอนนะครับผมและที่สำคัญนะครับ เครื่องมือที่เราใช้ก็มีเครื่องผ่ากอฝังปุ๋ยนะครับ อ่า ฝังปุ๋ยกลางร่องนะครับ ที่เป็น ซี ดี เอฟ เก้าสิบ นะครับ แล้วก็ใช้ผานสับคลุกใบอ้อยด้วยนะครับสำหรับแปลงนี้ก็ เรามีการดูแลครบวงจรไม่ว่าจะเป็นการฝังปุ๋ยฝังยาเพื่อไล่หนอนกรอนะครับ การสับคลุกใบอ้อย เพื่อกำจัดที่อยู่ของศัตรูพืช พวกหนอนกรอด้วงหนวดยาวนะครับ เราคลุกใบอ้อยไปเลย เพื่อให้ ที่อยู่ของสัตว์พวกนี้หายไปนั่นเองนะครับ และที่สำคัญเราก็มีการฝังปุ๋ยกลางร่องไว้ด้วยนะครับ เป็นการดูแลแบบครบวงจรทุกขั้นตอนนั่นเองครับ แปลงนี้ก็จะดูแลตามช่วงอายุอีกทีหนึ่งครับ ไม่ว่าจะเป็นการใส่น้ำการใส่ปุ๋ยอะไรพวกนี้นะครับ นะฮะแปลงนี้จะมีลักษณะยังไงเดี๋ยวเรามาตามดูผลงานกันเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะแวะเวียนมาถ่ายคลิปแปลงนี้ให้เรื่อยๆนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจเครื่องมือที่ผมพูดไป ไม่ว่าจะเป็นชุดผังผ่ากอนะครับ ซี ซี เอฟ สี่สิบห้า ซี ซี เอฟ เก้าสิบ นะครับ หรือชุด พวนคลุกใบ ดี พี หก นะครับ หรือฝังปุ๋ยกลางร่อง ซี ดี เอฟ เก้าสิบ นะครับ เรามีบริการเช่าซื้อสามารถผ่อนได้สูงสุด สาม ปีนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็ติดต่อเราได้ทุกช่องทางออนไลน์เหมือนเดิมนะครับผมสำหรับผมวันนี้เอกบริษัทพักอินเตอร์สปายก็ฝากบรรยากาศ ไร่อ้อยที่เรามาทำกิจกรรมไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวผมจะพาไปดูอะไรติดตามได้เลยนะครับผมวันนี้สวัสดีนะครับ